สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะ วันนี้ พี่น้องเองก็ยังอยู่ที่ประเทศกรีซนะคะ ก็บรรยากาศวันนี้ก็ถือว่าดีนะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูว่าเป็นไงแดดร้อนมาก ช่วงกลางวันบางครั้งก็น่าจะถึง 40 องศานะคะนะตอนนี้อยู่ที่ 37 องศา ก็ยังร้อนร้อนมากๆค่ะ แต่ก็ยังว่าแหละคนเราอยู่ที่ไหน คนเราจริงๆแล้วเนี่ยสามารถปรับตัวได้ใช่ไหมทุกคนว่าเห็นด้วยไหมคะ ถ้าเห็นด้วยคอมเมนต์มาได้นะ แล้วก็ดูว่าเป็นยังไงแต่เนี่ย ขนาดร้อนแค่ไหนนะ อย่างต่างชาติเองเขาก็อยากจะมีผิวสีแทนใช่ไหมคะเขาก็จะนอนอาบแดดกันเยอะแยะเลย แต่ในส่วนนี้ก็คือว่าเขาอยากได้อะไรเขาตั้งใจทำ นะคะ แล้วเราเองอะเราอยากได้อะไรเราตั้งใจทำอะไรจริงๆจังๆหรือเปล่าใช่ไหมมันก็ต้องแลก ในความ อย่างของเขาเนี่ยเขาอยากสีแทนเขาก็ต้องแลกด้วยความร้อน ทนร้อนนะคะบางคนนอนทั้งวันเลยอ่ะเพื่อจะให้ได้และที่สำคัญต้อง <laughs> อย่าลืมนะคะ turn over คือเขาก็ต้องกลับด้านด้านหน้าทีด้านหลังทีให้มันดีขึ้นนะคะแต่ อย่างที่บอกคืออยากได้อะไร ต้องการอะไรมากๆเราที่สามารถที่จะทำอะไรได้อย่างเต็มที่ใช่ไหมแต่ เวลาเราทำงานก็เหมือนกันนะคะเวลาเราทำงานเราก็ต้องรู้สึกว่าอยากทำอะไรให้มันเต็มที่เพื่ออะไรเพื่อประสบความสำเร็จ ใช่ไหมเพื่อประสบความสำเร็จแต่เราถามตัวเองว่าเวลาเราเจออุปสรรคเนี่ยเราผ่านอุปสรรคไปได้ไหมคะเพื่อนๆก็ไม่ได้เหมือนกันใช่ป่ะที่บางคนไม่ได้ก็ทำไมไม่ประสบความสำเร็จไป ถอยหลังไปหยุดไปใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าคนที่มุ่งมั่น ไม่ว่าจะเจออุปสรรคแค่ไหนอ่ะเขาก็ทำได้ เขาก็มีความมุ่งมั่นเขาก็มีความ พยายามช้าหน่อยไม่เป็นไร ขอแค่ว่าเราไม่หยุดนิ่งใช่ไหมถ้าเราไม่หยุดนิ่งทุกอย่างก็สามารถเป็นไปได้ทั้งนั้นเลยถูกไหมคะเพราะว่า สิ่งสำคัญเนี่ย เรานะคะเรามีสมองเรามีใจนะคะใจพร้อมจะสู้ใจจะเป็นเขาเรียกว่า พลังที่สั่งสมองเราให้ดำเนินการต่อไป ถ้า เราคิดที่อยากจะทำและสมองสั่งร่างกายเราทำ ไม่ว่าร้อนไม่ว่าเหนื่อยไม่ว่าปัญหาเยอะแค่ไหนเราก็จะฝ่าไปได้จริงไหมคะ มันก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นความสำเร็จอ่ะมันอยู่ไม่ไกลหรอกค่ะ แต่ถ้าเราคิดจะเริ่มแล้วเราก็ทำต่อมีปัญหาเราก็หยุด แต่แล้วเราเหนื่อยใช่ไหมเราก็พักแล้วเราก็ทำต่อ แต่ว่าถ้าเราไม่คิดจะเริ่มถ้าเราไม่คิดจะทำ มันจะเกิดขึ้นไหมไม่เกิดแน่นอน ก็ยังไงลองดูค่ะนะใจเราเท่านั้นเราพร้อมหรือเปล่าแต่พี่น้องเองพร้อมเสมอนะคะเดินไปด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะทุกคน